ไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจจากไทยเบฟนะครับวันนี้ก็เสนอสารคดีๆตอน แสงสว่างบนดอยแห่งบ้านแม่หลองน้อยไปรับชมพร้อมกันนะครับ
ชีวิตครูที่นี่ก็ลำบากบ้างแต่ทนได้สบายดีค่ะ ครูคาดหวังกับลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ทุกคนเป็นคนดีทุกชีวิตที่เป็นลูกศิษย์ของครูครูรักแล้วก็เฝ้ารอดูความสำเร็จของเขาทุกคนค่ะการรับรางวัลนี้ก็ไม่ทราบมาก่อนค่ะ แต่เมื่อได้รับรางวัลนี้แล้วครอบครัวโรงเรียนและตัวครูก็ภาคภูมิใจที่สุดเพราะเป็นรางวัลที่สูงสุดสำหรับรางวัลครูเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ โตขึ้นหนูอยากจะเป็นอะไร
อยากเป็นหมอค่ะ
อยากเป็นพยาบาลค่ะ
หนูอยากเป็นครูค่ะ
การพัฒนาความรู้และเพิ่มขีดความสามารถของทรัพยากรบุคคลมีส่วนสำคัญอย่างมากในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีโดยมุ่งหวังให้ทุกคนก้าวไปสู่การพัฒนาตนเองสังคมและประเทศชาติ
อยากช่วยเหลือคนไข้ค่ะ
อยากช่วยเหลือผู้คนค่ะ
หนูอยากให้น้องๆมีความรู้ค่ะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน